แต่งตัวอย่างกับนางแบบแหมถ้าเดินตกท่อนะฉันจะหัวเราะให้ฟันหักเลยนะ
เฮ้ยแก มันตกท่อมันตกท่อจริงด้วย ซูมซูมมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นมากนักใช่ไหม ได้ดังสมใจไงล่ะ
ตกลงบ้านแกนี่อยู่หลังไหนฮะ ฉันจะได้ไปปาร์ตี้ไหมเนี่ย เนี่ยกูอุตส่าห์เตรียมขน fur มาเนี่ยแก หลังนี้หรือเปล่าบ้านแกอะฮะ ไม่ใช่หรอ หรือว่าหลังเนี้ยแก ก็นี่ไงที่มันมีรั้วเหล็กเนี่ย ไม่ใช่อีก
แกดูยายนั่นสิดูแต่งตัวเข้าแต่ดูรองเท้ารองเท้าอุ้ยแต่งตัวอย่างกับนางแบบแหมถ้าเดินตกท่อนะฉันจะหัวเราะให้ฟันหักเลยนะ
แก นี่แกอย่าไปว่าเขานะรองเท้าสีชมพูเขาเดินเนี่ยบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเขาอยู่ London Fashion Week ก็ได้
อย่าเดิน ลันดัน
เฮ้ยแกนี่แกเอาโทรศัพท์มาถ่ายสิแปลกขนาดนี้ถ่ายเลยถ่ายเลยรองเท้าชมพูใครใส่กันเนี่ย
ใช่ เออเออ
เอาถ่ายถ่ายถ่ายซูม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 เออซูมซูมเออตรงนั้นแหละ เฮ้ยแก มันตกท่อมันตกท่อจริงด้วย ซูมซูมกระโปรงมันเปิดนั่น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 
โอ้ย
ดูสิดูสิฉันว่าแล้ว
อะไรวะเนี่ย ขา ไม่เอาไม่ออกอ่ะ โอ๊ย แก แก ขาฉันติดในท่อ แกเดี๋ยวเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะฉัน ช่วยด้วยค่ะ มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ กู้ภัยเหรอคะ ค่ะหนูตกท่อค่ะ ค่ะหนูมันติด เอาออกไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ อยู่ที่ถนน ทุ่งฮอแดงค่ะ
วิว เราไปสตาร์วินิวใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่นีพี่นีจำได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ อันเดียวกับเมื่อคืนที่วิวส่งมาให้พี่เปล่า
ใช่ค่ะ
เอาไปเลยสิไปค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
คุณเป็นอะไรบ้างไหมคะ
ช่วยด้วยค่ะ ขาหนูติดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโบกรถให้นะ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
โอ้ย
วิว
พี่นี
ผู้หญิงสองคนนั้นทำอะไรอ่ะ
นั่น
ยืนถ่ายแล้วทำไมไม่ไปช่วยล่ะ เอ๊ะแต่เขามีคนช่วยแล้วแต่เขาถ่ายไปทำไมเนี่ย สงสัยจะอยากดัง เดี๋ยวพี่อ่ะจัดให้
โอ้พี่นีอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เราต้องไปถ่ายงานต่อเนี่ยพี่เสียเวลาเราเปล่าๆไปเถอะไปไป
วิว ทำไมวิวคิดอย่างนี้ล่ะ เราก็เห็นอยู่อะว่าสองคนนั้นน่ะทำไม่ถูก ถ้าวิวคิดว่าเราอะไปยุ่งกับเขาเป็นการเสียเวลาและสังคมมันจะเป็นยังไง เราปล่อยให้คนทำอย่างนี้เหรอ ดูสิหัวเราะกันคิกคักคิกคัก เห็นความทุกข์ของคนอื่นเป็นเรื่องสนุก ถ้าอยากดังอะเดี๋ยวพี่จัดให้ได้ วิว ไปช่วย อาสาตรงนั้นนะเอายาดมไปช่วยคนนั้นนะเดี๋ยวพี่จัดให้ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไปไปพัดให้เขานะวิว
ได้ค่ะพี่นีได้ค่ะ
ได้ สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะตอนนี้นี่กำลังเดินทางมากำลังจะไปถ่ายงานนะคะแต่มาเจอสองคนนี้ค่ะสงสัยจะอยากดังนี่ก็เลยจัดให้สองคนนี้นะคะเห็นไหมคะ กู้ภัยเขากำลังช่วยคนที่ประสบเหตุนะคะแต่ยืนหัวเราะกันคิกคักคิกคักถ่ายรูปไม่สนใจเลยนะคะเห็นความทุกข์คนอื่นเป็นเรื่องสนุก คนอย่างนี้นะคะต้องจัดให้อยากดังนะคะทุกคนช่วยกันแชร์ไปค่ะหน้าตาอย่างนี้นะคะนี่ค่ะโฉมหน้าของสองคนนี้นะคะเห็นไหมล่ะเห็นหรือยังคะนี่ค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ คนที่เอาแต่สนุกในความทุกข์ของคนอื่นนะคะนี่นะคะนี่นะคะโอ้โหหัวเราะขี้ข้าแบบสะใจมากนี่นะคะเราไปดูกันค่ะ
รองเท้าเข้ากับท้องฟ้าเลย
สองคนอยากเป็นกระแสว่างั้น
โอ้ยเนี่ยก็ใส่รองเท้าบูทสีชมพูอย่างกระเดินลอนดอน Fashion Week แบบนี้
แต่ดันมาตกท่อเนี่ยนะ
จะไม่ให้ตลกได้ยังไงพี่
อยากดังใช่ไหม
แหม
อยากดังฉันช่วยได้นะ ฉันเนี่ยมีคนติดตามล้านกว่าคน
แล้วยังไง ยังไงเหรอ
นี่ คลิปของเธอสองคน
เฮ้ย
ฉันโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ได้ดังสมใจแน่
นี่
คนจะได้รู้ไงว่าเธอสองคนน่ะเป็นคนยังไงกัน มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นมากนักใช่ไหม ได้ดังสมใจไงล่ะ
นี่พี่อย่าแชร์นะพี่ขอร้องล่ะพี่
พี่ลบโพสให้หน่อย หนูหนูขอโทษ หนูจะไม่ทำแล้วอะ
แชร์ไปแล้วว่าทำยังไงดีอ่ะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ แค่เขาตกท่อ เขาก็ทั้งเจ็บทั้งอายมากพอ แล้วเธอสองคนเนี่ยยังมายืนถ่าย ไลฟ์สดอย่างเงี้ย ไม่ซ้ำเติมเขามากไปหน่อยเหรอ ฮะ ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยไม่รู้จักเห็นใจคนอื่นเขาบ้าง ตอนนี้เป็นยังไง ตัวเองโดนเข้าบ้างอะ อายไหม รู้สึกยังไงบ้าง
อายดูสิ
อยากดังอ่ะ ฉันจัดให้สมใจแล้วนะ
โอ้ย
ดังไปเลย ดังคับฟ้าแน่ทีเนี้ย
โอ้ยแก
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนพี่
พี่
พี่ลบคลิปให้หนูก่อน
โอ้ย
พี่หนูขอโทษ
โอ้ยแก
พี่พี่กลับมาลบโพสต์ก่อนอะ
แกนั่นแหละบอกให้ฉันทำมา
เราถ่ายด้วยกันแกยังหัวเราะอยู่เลยอะ
ไปไปเดี๋ยวพี่ถือถือของไปให้
พี่มาลบคลิปให้ก่อน
เฮ้ยทำไงดีอะเจ๊
โอ้ยแก
ไปบอกแกนั่นแหละบอกให้ฉันถ่ายอ่ะ
ถ่ายอะไรก็ถ่ายด้วยกันหัวเราะด้วยกันนะ
ฉันไม่อยากดังแบบนี้
ฉันก็ไม่อยากได้แบบนี้ไหมอ่ะโอ้ย